ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
อันนี้จะวาง
โอ้ย มาเล่มที่หนึ่งมาเลยนะคะ เป็นงานเหล็กแหนบนะคะ ที่ลองขึ้นรูปนะคะ ชุดมันตามสุดของช่างโบวี่นะคะ เกล็ดมังกรนะคะ เกล็ดนาคาเกล็ดมังกรมีเมดด้ามพายุงนะคะหมดมือเสีย
เจ้า แยบหัวเลย จุ่มกับเบิ้งแม่นะภาคมามายังไปนั่ง
ที่ร้อยเชือกนะโอ้ยวันนี้ถึงจับมาอยู่นะคะ
พี่งับมาพี่
สิบนิ้วนะคะ สิบนิ้วสันหนานะคะสันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะ ด้ามยาวห้าจุดเจ็ดนะคะไม่มีซองให้เด้อไปสั่งทำซองเอง นะคะมีเล่มเดียวในโลก
พี่กินกาแฟมันไปมันจุกท้อง
นะคะสั่งทำอีกกับบ่คือเด้อ
ต้องกินนิดนึง
นะเล่มที่หนึ่งนะคะมาเล่มที่สองพันโตะนะคะเล่มเดียวเด้อบ่สั่งทำกับบ่คือเก่าไม่มีไม่ไม่คือเก่าทั้งไม้ทั้งอย่างนี้ลูกค้านะคะ พยุงนะคะชุดพยุงนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ อยู่ที่ที่ที่สิบ เก้าเก้า เก้าจุดห้านิ้วนะคะ กว้างนะคะ หนึ่งจุดสองสันหนาสี่มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวหกนิ้วนะคะชุดไม้พยุงนะคะ ชุดไม้พยุงนะคะ อ่าตัวนี้ก็พยุงคือกัน นะคะ สไตล์คนละแบบนะดาม นะคะ จะหนาขึ้นใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ทรงฟึบ แคมนะคะ ทรงแคมนะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ที่ที่สิบจุดห้านะความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่หนึ่งจุดแปดนะคะสันหนานะคะสันหนาสี่มิลนะคะด้ามยาวนะคะ ด้ามยาวห้าจุดหกนะคะ ชุดพยุงชุดพยุง นะคะ เล่มที่สี่ฟึบนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่หกจุดห้า หกจุดห้านะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่หนึ่งจุดแปดนะคะสันหนา สันหนาเจ็ดมิลนะคะด้ามยาวนะคะห้านิ้วนะคะ อันนี้คัตติ้ง เหล็กแหนบนะคะตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดมันตามสุดของช่างนะขัดเงากระจกนะคะถ้าเงาแวงวิ่งแบบนี้ราคามันจะแพงกว่าเหล็กแหนบทั่วไปนะลูกค้ามักถามว่ามันเหล็กเหล็กอะไรเหล็กแหนบนะคะ ขัดเงากระจกนะคะ ด้ามพยุงนะคะหมวดหมู่สิ่งที่เราเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีด ใบมีดเลยนะคะสิบสองนิ้วนะคะด้าม ด้ามจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะ สันหนา สันหนา สันหนาหกมิลนะคะ กว้าง กว้างสุดจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ มีเล่มเดียวนะคะ ถ้าหมดแล้วหมดเลย ถ้าสั่งทำอีกมันก็สิบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะนะคะลูกค้า สินค้ามีประกันทั้งหมด สิบเจ็ด วันนะคะ กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จุ๋มมิสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย